ถ่ายวิดีโอใช่ไหมนี่
ถ่ายได้เป็นไรเป็นร้าน
อ้าว ร้านเนี่ยส่วนมากจะเป็นสสมากินข้าวกันเนี่ยร้านคุณแดงเขาชื่อร้านคุณแดง
ทำไมเขาเช่าตัวนี้เหรอ
เขาชอบมากินข้าวคุยกันอาหาร
ร้านก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่เนี่ย
กาแฟแก้วเขาเนี่ยโอ้ผมเคยมานั่งกินนะครั้งหนึ่ง พวกสส มานั่งคุยงานคุยกัน
อืม
อยู่ที่นี่นะ
ต้องบีบแตรไล่อีก
อันนี้อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยใช่ไหม
แต่ไม่ค่อยเป็นอธิปไตยใช่ไหม
<laughs> ประชาธิปไตยจะไม่ค่อยเป็นประชาธิปไตย
อืม
พี่จะเหนื่อยแล้วมั้งเนี่ยท่าทางนี่เหนื่อยแล้ว
อากาศร้อน
ตื่นแต่เช้าอากาศร้อนด้วยเห็นไหมโบ
อากาศร้อน
พี่จึงพูดไงว่า มันคนละโยชน์ขนาดหลวงพี่ยังออกปากนะเนี่ย
ร้อนมันปวดหัว
อยู่อเมริกาท่านก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะแต่ว่ามันอากาศไม่ได้เป็นอย่างนี้อันนี้มันร้อนชื้นเนาะ
ร้อนชื้น
ร้อนเหงื่อออก
ทำให้ปวดหัวด้วย
มันจะทำให้ปวดหัวร่างกายมันจะเหนื่อยไงเกลือแร่มันเสียพลังไง อันนี้มันอากาศ
ไม่ไหวเลยเลยเปลี่ยนโปรแกรมมาไม่ไหวก็เลยเปลี่ยนโปรแกรม
อันนี้
ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังไปดู พรุ่งนี้ไปดูไหมล่ะ
ยังไม่เป็นไรเดี๋ยวได้มากันอีกอยู่
เนาะ จูนมาอีกรอบนึง
รับรองว่าได้มาอีก
ดูรถเก๋งคันนี้เขาจอดต่อท้ายรถกระบะ แบบไม่ออกไม่ได้เลยอะรถกระบะออกไม่ได้เลย
แล้วเขาจะออกยังไงเนี่ย
ก็อาจจะเข้าเกียร์ว่างไว้ก็ได้
ไม่มันก็ชิดเกิน
ไม่มีสิทธิ์เลย
ดูดิห่างนิดเดียว
ไม่มีสิทธิ์ โอ้ไม่มีสิทธิ์เลย
นี่รถตู้อย่างนี้เยอะ ตอนเนี้ยคนเขาไม่ค่อยนิยมรถใหญ่แล้วนิยมรถตู้
อือฮึ
มันใหญ่และแอร์มันเย็น
อืม
ปิ่นเกล้า ปิ่นเกล้าเลนสามเลนสามเลนขวา
อันนี้ก็มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนาะ โอ้ไม่ได้เข้ามาตั้ง
ข้างหน้า พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ
สาม 13 14 ปีไม่ได้เข้ามาที่นี่
เหรอ นี่คลองหลอดที่ว่านะไอ้ตรงที่ดงที่เขาขายของตอนกลางคืนนะ
อันนี้ก็ อืม
พี่หนุ่ยก็บอกว่าเขามากางเต็นท์กางไอ้โต๊ะกางโต๊ะแล้วก็เอาของวางไว้แล้วท่านพระหนุ่ย
อืม
เอาของวางไว้แล้วก็นอนหลับ
อืม
พอ
จะซื้อกระปุกเอา
จะซื้อก็ปลูกเอา
อืม
แกขายของคลาสสิกนะ
อืม
ก็เอาของมาวาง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 เสร็จแล้วก็นอนเฝ้า
อืม
หลับ ลูกค้ามาก็ปลุกเอา จ่ายตังค์ก็ไป นอนต่อ
อืม คลาสสิกมากเลย อันนี้มันคืออะไรทางขวามือ
ขวามือ
โอ้โหดูขับรถเขาขับรถกันไม่รู้เลนไหนเป็นเลนไหน
สุปตาแผ่นดิน เออก็อย่างงี้ไง ก็ไปได้มานะหลวงพี่
หนูว่าเป็นประเทศที่น่าจะขับรถยากที่สุดแหละ
น่าจะยากที่สุด
เพราะว่ามัน
ไม่หรอกสู้อินเดียไม่หรอก
อ๋ออินเดียใช่อินเดียอินเดียคงจะยากเหมือนกันอินเดีย
ไม่
อินเดียไปได้หมด และออกถูกมาวัดบางบำรุงนี่หลังพาใต้ปิ่นเกล้านะ
อ๋อเคยไปแล้ว
อ๋อโอเค
ข้างบิ๊กซีหรือว่าข้างๆโลตัสเป็นนู่นนะ
พาใต้ปิ่นเกล้าใช่ไหม
โลตัส
อยู่ข้างหลังใช่ไหม
หลังเลยล่ะข้างหลังเข้าไปข้างหลังนะครับจำได้อยู่
นี่มัน
ให้โทรหาท่านไหมล่ะครับโทรหาไหม
ไม่โทรนะบอก bye bye เจอกันนะบอก
อ๋อ
โอ้โหอันนี้ความหลังความเก่าแล้วเนี่ย ศิริราชพยาบาลใช่ไหมฝั่งโน้นนะ
ใช่
อือหือ เนี่ย เลยขึ้นไปนี่ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นท่ารถไฟอยู่ตรงไหนซ้ายมือแล้ว ไม่รู้ถูกใช่หรือเปล่า
รถไฟอะรถไฟเนี่ยครับ
ท่ารถไฟใช่ไหม
ใช่ใช่นี่ครับ
โอ
รถ้ไฟบางกอกน้อย
แล้วก็เดินไปโรงเรียนวัดศรีไม่ใช่ใกล้นะแดดร้อนๆโอ้โห
เดอะ
วัดศรีสุดาเดินตั้งไกลตอนเย็นก็เดินกลับอีกเดินมาท่าเรือเรือหมดก็ข้ามฝั่งท่าประจันแล้วก็เดินจากท่าประจันไปวัดอีก เดินไปได้ยังไง
อืม
ถ้าอยู่สักเดือนหนึ่งมันน่าจะคุ้นตานะ
อ๋อดู Google Earth สิครับกลับไปก็ดู Google Earth
ไม่ไอไม่
เดี๋ยว
มันวะ ไปได้หรือเปล่า
ลืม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  ข้ามแยกไง ไม่ต้องไปติดไฟแดง
จำได้หมดเลยไปทางไหนทางไหนเนี่ย
โอ้ยมาหลงทางหลายรอบเหมือนกัน
โอ้โห ขับเหมือนขับอยู่ในอเมริกานั่นนะ
ใช่
อเมริกาก็ไป ได้ทุกที่ทุกทาง
มีสะพานข้ามแยก
ถ้าแถวนี้มันเปรียบเหมือนกับไอ้ทางจะขึ้นเบย์บริดจ์ซานฟรานซิสโกเนาะ ตึกมันก็จะ
เฮ้ย ใช่หรือเปล่านี่ผมขึ้นผิดหรือเปล่านี่ โอ้
เนี่ยพาต้าติดเก้า
ผมลืมผมขึ้นผิดแล้วนี่ ข้างหน้ามันเป็นแยกนะลงหรือเปล่าวะมันไม่ลงนะ ถนนอนุสาวรีย์ชัย ถนนอะไรนะเขาเรียกถนน เนี่ยมันอยู่โลตัสแต่มันเลยไง
อือฮึ
แม่เจ้าเอาไม่เป็นไรเที่ยวน้องพี่เนาะ
เดี๋ยว
ยูเดินรถกลับมา
เออ โอ้ยเราก็โทษจริงๆเราก็นึกว่าจะมีสะพานแล้วนึกว่าสะพานตอนแรก กลายเป็นถนนพระบรมราชชนนี อยู่ข้างบนเนี่ยวัดบางบำรุเลี้ยวซ้ายเข้าโลตัสเนี่ย
นะฮะ
โลตัสนิดเดียวเนี่ย เราก็นึกว่าสะพานข้ามแยกไง
อ่าฮะ
มันจะออกไปแล้วเมื่อกี้นี่ ลืมเนี่ยวิ่งไปเนี้ยเลี้ยวซ้าย ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมยูเทิร์นกลับมา ตรงไหนไม่รู้อายูเทิร์นเนี่ย ตลิ่งชันนะมั้ง
เซ็นทรัล
เนี่ยหลังเซ็นทรัลเนี่ยครับเนี่ยตรงเนี้ยซอยเข้าไปเล็กๆเห็นไหมนะ นั่นแหละตรงนั้นน่ะซอยนะ แต่ว่ามันมาติดทางด่วนเนี่ยมันจะลงตรงไหนเนี่ย นี่เซ็นทรัลพลาซ่าปิ่นเกล้า เซ็นทรัลพลาซ่าเซ็นทรัล
ที่นี่มันก็มีเรือเยอะ
กระทรวงวัฒนธรรมมาทำพาสปอร์ตผมต้องทำพาสปอร์ตนะเดือนหน้าเนี่ย
อืมก็
พาสปอร์ตหมดอายุแล้ว แต่ผมจะลงตรงไหนเราพี่ตอนนี้เนี่ยเอาแล้วเว้ยเฮ้ย ว่าไปเที่ยวน้องพี่เนาะปวดหัวอยู่ยังไปเที่ยวไกลด้วยเฮ้ยหลุด ต้องมีที่ลงสิ เดี๋ยวนะ คิดหาก่อน โรงพยาบาลเจ้าพระยา เก้าจำนำ จะลงแล้วเมื่อกี้จะลงไปไหน ตลิ่งชันลงตลิ่งชัน
มีทางลงอะนะ มีทางลง
นี่ลงตลิ่งชันนี่แหละ แล้วก็ยูเทิร์นรถกลับมา ทรัส ทางโค้ง ลงตลิ่งชันยูเทิร์น
วัดไก่เตี้ย หรือวัดไก่เตี้ยล่ะ
เคยมาแล้ววัดเกเตียนี่
ยังไม่เคยเลยอาจารย์เสียนี่ยังไม่เคยเลย
โอ้ เกเตียพระดัง เดี๋ยว มาถึงตลิ่งชันเลย วัดบางบำรุงเข้าทางนี้ได้อีกป่ะ เปล่าวะ นี่เคยมา วัดเกเตีย
อันนี้คลองอะไรนี่คลอ้ง
โอ มาไม่ได้มาไม่ได้ วัดบางบำรุงยังไม่ได้ข้ามคลอง
ตลิ่งชันต้องลงใช่ไหมถ้าไม่ลงเนี่ยจะยาว
เยอะยาวเลยครับนู่นแล้วสามพรานเลยแหละครับ
พุทธมณฑลเนี่ย อืม
พุทธมณฑลเลยแหละครับไม่เอาแล้วไม่ไปแล้วพุทธมณฑล ชันนครชัยศรี ที่อยากจะพาเข้าวัดจะไปนี่กลายเป็นว่า เปิดสด
จะ4 โมงแล้วอีก2 นาที ดินที่เหลือแถวนี้ก็คงจะรวยแล้วเนี่ย
กลับรถ1 กิโลเมตรโอ้ยรถนางเวกวางหลังกลับรถ1 กิโลเมตร บรมราชชนนี